ตัดผัวตัดเมีย คำว่าตัดลูกตัดแม่มาตัดกันกัด เออไอ้ขึ้นเจอว่ากูตัดแล้วกับมึงตัดแล้วแต่ว่าเจอในโลกตัดแล้ว แต่ความคิดว่าใจแต่ผู้ฟันมันมาตัดกันได้ขาดนะ อย่าคิดอะไรมาก ทำตัวบายบายนะ ไม่ประคิดอะไรมากจนเจอแต่กูเราขึ้นมาแก่นี้ก็ขึ้นมาแก่ตายเออเดี๋ยวกูไม่ต้องเกลียดกูร้องเพลงให้ฟังเอง จริงกูร้องให้ฟัง ดุบดิบดุบดิบ มันกันดุบดิบดุบดิบ ดุบดิบดุบดิบมันกันดุบดุบดิบดิบมันนอนไม่หลับซุบซิบ ลุงดุงลุงรุงรุงรังลุมตุมลุมตุมรุงรังต้นตุ้มจะมังยุมยุมยุมตึก ผู้ยับเที่ยวยุมตึกกันมาสู้เก่าแก่ เพลงไอ้ร้อยมึงร้องกันเพลงไอ้ร้อยกันวะเพลงก็ไอ้ปอดควาย แล้วก็ปอดควาย ปล่อยควายเลยมึงเอออันนี้ปล่อยควาย ร้อยเพลงอันดังแก่ตายเพลงคือเพลงจำอยู่เพลงเพลงเพลง เพลงร้อยมันต้องตอน อันเออของกูไม่ใจกล้าร้องแล้วเพลงนี้เพื่ออบตยิงยิงอู้เกือบกัด เพลงนี้กูยิงยิงกูจับกัดจริง เบิดใจแกได้ยิงยิงกูวิบวิบหลังด้นแกไม่เคยทำเลย กี่ปีกี่จาดด้นอยู่ปนนั้นลุ่มเจ็บเจ็บคอ วิบ ได้ยินเพลงนี้ถ้ากูนึกจอบกูป้าเพลงนี้ไปร้องให้อบตฟังโอ้ มึงว่าเปลือกูว่าคลุกคลุกคลักคลักมันเป็นคลุกคลุกคลักคลักถนนเป็นหลุมเป็นปลักเวลาขี่รถยากนักตุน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 คุงจังจี้มันต้องถมโป้งจริงๆกูโอ้ มันต้องถมมือกูโดดก้าวปากรวย จริงได้ตายปนบากันนะมึงก็ดูแล เออจัดเพลงจำอยู่เพลงเพลงเป็นเพลงสมัยใหม่นี่เออแต่เพลงนั้นเนี่ยจริงกูจัดวิบว่าเปื่อนเพลงเลยคือเพลงนี้นะตาโลกกูร้องให้กูได้ยินวันไหนแหละกูตอบให้ควันเหมือนไก่เมา ใช่เด็กยิ่งมันไม่สมควรบางทีเด็กยิ่งเออเราเกิดมาเป็นคนใต้จารีตประเพณีอะไรอ่ะก็เดี๋ยวว่าต้องรู้ไว้กรอบเกลืองปันเพื่อร้องเพลงมึงกว้างเล่นเนื้อง่ายจ้าลาเพลงนี้ติดจะร้องคนยิ่งยิ่งมาบัญชีเพลงร้อยไอ้เด้อยากทำปนานกับเต รอทำปนี้กับเต หวังไว้เสมอว่าเราคงได้กันโอ้ อยากทำปนานกับเธอ อยากทำปนี้กับเตทุกอย่างที่เรามานั้นจะรอไว้กับเต คิดได้ที่ เราเหนื่อยก้าวไปร้องปลือว่าก็ก้าวเออก็ก้าวเออ จริงมันคนเรื่องคนละความคิดคืออยากทำอย่างนั้นกับเธอมันไม่ถึงว่าอยากหนังคุยกับคนที่เคยรัก อยู่ในห้องอยากหนังเกี่ยวก้อยกันความคิดโบราณ เห็นไหมมึงเชื่อว่าเด็กยิ่งกับเด็กชายอยู่ในห้องจ้องคุณอีกเกี่ยวก้อยก็อยู่ แต่กูพลักปลัดอยู่ออกหลบแล้ว เกี่ยวก้อยกัน คนเราเนี่ยก็อยากว่าคนหรือ หรือบ้าไม่ปันเกิน
ตั้งเกวเจียงกง แก้วเสียงมาแก้วเสียงกองแก้วเสียงคอง